อ่ะ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำนะครับ ปัญหาตอกติวที่น้าๆ หลายคนเพิ่นทักเข้ามาว่าแก้จั่งใดนะ มันสั่นยาก วิธีคือว่ารีดตอกนะครับ การรีด รีดออกทีละเส้นแบบนี้นะครับ นี่ เอานิ้วโป้ นิ้วโป้เฮาเกาะใบมันออกมาทีละเส้นนะครับ หรือว่าสิเอานิ้วชี้แล้วแต่ถนัดนะครับ ออกมารีดออกทีละเส้น ให้มันตรงๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าสิออกบานจักหน่อยก็ได้ แต่คันมันหุบแบบนี้มันสิสั่นยากนะครับ คันมันหุบแบบนี้ หุบคือดอกบัวน่ะ มันสิสั่นยากนะครับ บ่ว่าเข้าแบบใดก็สั่นยากนะครับ แนะนำก็คือรีดออก รีดออกทีละเส้นจั่งซี้ แล้วแต่ถนัดเลยครับ อยากเอาปานใดนะครับ อยากเอาแบบใดก็รีดออกให้มันถนัดนะครับ แล้วเราก็ลองสั่นเบิ่งนะว่า เสียงมันได้บ่นะครับ คันบ่ได้เราก็แค่รีดออกอีกนะครับ ของผมก็สิมีประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สิสั่น ตัวนี้เป็นติวอ่อนนะครับ ติวใบอ่อน มันก็เลยบ่ต้องขัดข้ออิหยังมาก เนี่ย คันเฮาสั่นได้มันก็สิเนียนๆ นะครับ เนี่ย จี้ไปจั่งใดก็ได้ หมุนไปจั่งใดก็ได้ คันข้อมือเฮาได้แล้วนะครับ บ่มีปัญหาเลย เนี่ย สั่นไปได้ตลอด เพราะว่ามันเป็นติวอ่อน มันสิสั่นง่ายนะครับ ตัวนี้ก็สิมีขัดข้อให้จักหน่อย แต่ว่าบ่ได้ขัดแฮงครับ เพราะว่าคันตอกใบอ่อนเฮาขัดแฮงปุ๊บเนี่ย มันสิสั่นยากเลยนะครับ มันสิแบบจ่างออกแฮงโพด จ่างออก บาดยามเฮาสั่นมันก็สิ เสียงมันก็เลยบ่ตีกันนะครับ ตัวนี้ก็ขัดให้เพิ่นนะครับ ช่วงนี้ติวก็สิยาวแหน่นะครับ อันนี้มันมีช่วงหนึ่งเฮ็ดบ่ทันนะครับ ตอกมันบ่พอ เส้นตอกบ่พอ ก็เลยขาดช่วงนะครับ มันก็เลยคิวค่อนข้างที่จะแน่น จนว่าสิฮอดสิ้นเดือนนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับที่ไว้ใจนะครับ นี่ก็มาแก้ปัญหาเนาะ สำหรับเพิ่นว่าไอ้รีดแนวใดนะครับ ก็คือเอาออกมารีดออกทีละเส้น รอบหนึ่ง รอบนอกของผมสิใส่ไว้ห้าเส้นนะครับ ก็รีดทั้งห้าเส้นไปเลย หรือว่าลางคู่ก็อาจจะเป็นหกนะครับ เฮาก็รีดออกทั้งหกเส้นเลย รีดรอบนอกเบิ่งก่อน คันรอบนอกรีดแล้วยังสั่นบ่ได้ เฮาก็เอาเข้ามารีดรอบในนะครับ รีดรอบในแบบนี้ จับออกมาเลยครับ บ่ต้องย้านมันหัก แต่ว่าก็อย่าจับแฮงเด้ จับแฮงมันก็หักนะครับ กะลาเส้นตอกอ่อนๆ นะครับ เฮาก็ระวังนำนะ เฮาก็ขัดออก เฮาก็รีดข้างในจั่งซี้ แบบนี้นะครับ ก็สิมาลองสั่นเบิ่ง ก็สิประมาณนี้เลยล่ะ เดี๋ยวฟังเสียงใกล้ๆ ก็ได้ เสียงนี่ก็ว่ามันสิถี่ยิบคือกันล่ะครับ แต่ว่าข้อมือต้องได้เด้พี่น้อง ข้อมือบ่ได้ก็ไปยากคือกันเด้ ซั่วสิได้นี่ก็เติบหนึ่งอยู่นะครับ บอกเลย คันจับจั่งซี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ จับแบบนี้ก็สิ มันก็ต้องใช้ข้อ ข้อคือเก่าอะ จั่งใดก็ต้องเล่นข้อคือเก่าจั่งสิสั่นได้ แต่กี้สั่นบ่เป็นก็เล่นข้อ จับแบบนี้ เห็นเพิ่นจับแบบนี้ก็สั่น ก็สั่นบ่ได้นะครับ แต่พอสั่นดูๆ เฮาก็ชินไง เริ่มจับจังหวะได้มันก็ง่ายนะครับ คันเฮาจับจังหวะได้มันก็ง่าย เอ้า ฝากไว้นำครับผม ตอกนักรบ ช่องทางการติดต่อนะครับ กับเฟซบุ๊ก ฤทธิไกร คำดุ้งนะครับ เพจกะบ่าวอีสานหาอยู่หากินนะครับ แล้วก็ไลน์กะ ไอดีไลน์กะ KANG41 นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ 550 ครับผม เก็บปลายทางบวกอีก 50 บาท เบอร์โทรนะครับ 9085627 นะครับ ก็โทรมา คันช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างสิรับสายนะครับ เพราะว่างานก็หลาย ค่อนข้างที่จะหลาย คันทักเฟซมาก็สิสะดวกคุยง่ายกว่านะครับ เอ้า ฝากไว้นำครับผม ตอกนักรบแล้วแต่หมาน เพจบ่าวอีสานหาอยู่หากิน ไป สวัสดีครับ